Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดหล่อมากสวย สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็ขอกันเข้ามาเยอะจัดนะครับหลังจากที่บังเอียดห่างหายจากการทำคลิปสอนทำของเล่นไปนานมากแล้วนะครับผมเพราะว่าปีที่แล้วนี่หรือว่าปีก่อนๆหน้านี้นะครับบังเอียดทำ คลิปสอนทำของเล่นนี่เยอะเยอะมากเยอะจัดนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนดูฉะนั้นตอนนี้ช่องบังเอียดก็เริ่มมีคนดูแล้วบังเอียดก็ต้องทำตามคำที่น้องๆขอนะครับผมวันนี้บังเอียดก็จะมาทำตามคำที่น้องๆขอกันเข้ามาเยอะเยอะเป็นอันดับหนึ่งต้นๆของช่องบังเอียดเลยนะครับผมนั่นก็คือทำของเล่น จาก ใบ มะพร้าวหรือว่าจากทางใบก้านมะพร้าวอืมหรือว่าจากบ้านใบทางมะพร้าวโอ้นั่นแหละโอเคแล้วก้านมะพร้าวมันเอามาทำของเล่นอะไรบ้างสิ่งแรกๆหลักๆที่หลายคนคิดเข้ามาในหัวก็คือนั่นก็คือ ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งอืมงงกันแล้วสิครับว่าเป็นอะไรถ้าอยากรู้นะผมกดไลค์กระทืบไลค์กด subscribe แล้วตามมารับชมเลยว่ามันจะทำอะไรให้น้องๆดูวันนี้อ่าบอกเลยว่า ทำง่ายทำตามได้ดังแน่นอนเพราะบังเอียดหล่อมากสวยตามมาเลยทุกคน และตอนนี้บังเอียดก็ได้มาถึงต้นมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งต้นมะพร้าวก็อยู่ด้านหลังของบังเอียดอ่าเดี๋ยวบังเอียดจะทำการไปเก็บใบมะพร้าวมา และจะเลือกใบที่ใช้การได้เพราะถ้าใบที่ใช้การไม่ได้เราก็ทำไม่ได้อ่านั่นแหละทุกคน คือเวลาบังเอียดจะมาทำคลิปอ่ะบังเอียดจะเดินมาหลังบ้านทุกครั้งเลยเพราะหลังบ้านบังเอียดมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบอลหรือทุกอย่างทุกอย่างมีทุกอย่างน้องๆดู มีทุกอย่างมีทุกอย่างอืมเพราะบังเอียดเรามาสวยฉะนั้นเดี๋ยวบังเอียดจะทำการไปขึ้น เก็บเอาใบมะพร้าวมาให้น้องๆเดี๋ยวเรามาทำและมาเรียนและมาสอนวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยขอเวลาไปเก็บต้นมะพร้าวแป๊บเดียวใบมันนะตามมา นี่จะมาขึ้น แล้วก็ เราจะขึ้นเอาใบเก็บ ทางมะพร้าว ให้น้องๆอ่า แต่ก่อนอื่นก็ เราต้องขอ กินมะพร้าวก่อน ได้แล้วเราต้องเอามาไว้กินนะเดี๋ยวนะ แล้วก็ทางมันเราก็ จะเลือกอันที่ใช้การได้นะ โอเคนี่ก็มองเห็นแล้วว่า ใช้การไม่ได้ อันนี้ก็ใช้การไม่ได้ ฉะนั้นเราจะไปเลือกอันที่ใหญ่กว่านี้เพราะอันนี้มันเล็กเกินทุกคนไป ทุกคนเมื่อกี้บังเอียดไปต้นนู้นนะ ใบมันเล็กใช้การไม่ได้บังเอียดแนะนำนะ ให้เลือกใบที่ใหญ่ๆและก็ยาวๆนะครับเราจะไม่เหนื่อยอะไรติดจมูกบังเอียดอ๋อบังเอียดกินพร้าวเมื่อกี้ลูกนั้นแหละบังเอียดกินแล้วอ้าว ซ่อมทุกคนเอ๋ไปเนี่ยบังเอียดมาเห็นแล้วต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ทุกคนอายุมันจะเยอะกว่า และมันน่าจะ ใช้กันได้ เดี๋ยวเรามาเอาใบ ใบนี้กันเลยทุกคน มาโอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็ได้ ทางมะพร้าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ทุกคนสังเกตดูว่าใบมันสวยมาก ยาวแล้วก็ใช้ได้สวย เดี๋ยวเรามาตัดใบกัน เท่ไหมทุกคน เนี่ยบังเอียดก็ นั่งบนลูกมะพร้าวนี้นะ แล้วก็เราก็มาเลือก ก้านมะพร้าวกัน คือเราจะหล่อแบบนี้เลยทุกคนหล่อ เข้าใจไหมคำว่าหล่อ อือฮึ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  อือฮึเบ็ดไม่คุมเลยนะน้องๆไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะทุกคน อุปกรณ์ในการทำของพี่บังเอียดมีดไม่คมเลย น้องๆต้องหามีดที่คมกว่านี้นะทุกคนถ้ามีดไม่คมนี่ใช้การไม่ได้ อะไรก็นี้เราก็ฉีกมาได้เลยนะทุกคนฉีกมาแบบนี้ คือถ้าใครจะใช้มีดก็ได้นะ แต่บังเอียดถนัดฉีกมากกว่า เพราะว่ามันไวกว่านะบังเอียดว่านะ เออนะบังเอียดว่านะ ฉีกมันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมันก็ไม่เสียหายเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือบังเอียดจะดังดีได้แค่ไหนจะสู้ของพี่นนทากิได้หรือเปล่า แต่คือเราก็เด็กบ้านๆเหมือนกันนะครับทุกคนอืม เดี๋ยวก็หลายคนก็บอกว่าเอ้ยบังเอียดก็คอนเทนต์พี่นนทากิ น้องก็เข้าไปดูก่อน ว่าสอนทำแตรจากใบมะพร้าวอ่ะ ของบังเอียดอ่ะ คนดูเท่าไหร่คลิปเก่าอ่ะคลิปเก่าอ่ะ คลิปเก่าอ่ะทุกคนคลิปเก่าอ่ะทุกคนคนดูเท่าไหร่ ไปดูให้หน่อยนะบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่คือเป็นคลิปปีใหม่ให้ทุกคน ใช่ไหม คือมันคลิปใหม่ ปีใหม่แล้วเราก็ต้องทำ อันใหม่ให้น้องๆดูอย่าให้น้องน้องๆดูอันเก่า เพราะว่าน้องๆก็อยากดูอันใหม่ๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆก็ว่าเอ้ยอันเก่ามันไม่ดังแล้วทุกคน มันดังไม่ดีแล้วอยากดูอันใหม่ เราก็ต้องจัดไปนะทุกคน อือหือ มีคมเกินบังเอียด โอเคได้แล้ว แล้วก็ตัดตรงนี้ทุกคน เออบังเอียดก็ทำอะไรแบบง่ายๆเหมือนกันนะทุกคน บอกเลยนะ มันก็แล้วแต่ละคนนะ มันแล้วแต่สูตรกัน ของคนนะทุกคน มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ โอเค นี่จะลอกฝั่งนี้ออกหมดโอเค ทีนี้ที่จริงอ่ะเราต้องทำความสะอาดก่อนนั่นแหละ ของคนอื่นอ่ะเขาทำความสะอาดแต่ของพี่บังไม่ต้องไงเพราะว่าบ้านพี่บังอ่ะแบบ ทำมาโอ้ยคันทุกคน มัวแต่ไปจับปลาเยอะเกินโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วคนว่า เราจะเริ่มยังไงนะทุกคนมา นี่นะทุกคน ขั้นตอนแรกนะตอนที่เราจะเริ่มนะทุกคน บังเอียดบอกไว้ก่อนนะใบแรกของเรานะ ที่เราเอาจะจะเอามาเริ่มอะทำการ ทำการอืมห่อให้มันดังนะทุกคน เราต้องเลือก ใบที่สมบูรณ์ดี และคิดว่ามันจะ ดังดีนะครับทุกคนมันมีได้สองสูตรนะผมพับเข้าใน กับพับออกนอกแล้วแต่ถนัดแต่บังเอียดแนะนำให้พับเข้าในถ้าเราพับออกนอกมันก็ดังอีกแบบหนึ่งอีกเสียงนึงจะดังโป้งโป้งถ้าพับ ออกเข้าในมันก็จะดังแบบปี๊ปี๊โอเคเดี๋ยวเรามาทำแบบพับเข้าในกัน เวลาพับก็ของคนอื่นก็จะพับแบบตรงๆก่อนนะ แบบตรงๆแบบนี้ก่อนนี่ สองครั้งแต่ของพี่บังอ่ะพับเอียงเลย พับเอียงเลยนะครับผมประมาณรัก เกือบเกือบหนึ่งเซนนะทุกคน พับเอียงเลยทุกคนอ่า เห็นไหม พับเอียงเลยแล้วก็ไปเลย แล้วเราก็จะหมุนไปแบบนี้เรื่อยๆทุกคนหมุนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ หมุนให้ดีนะครับให้จังหวะมันได้เท่ากัน ให้จังหวะมันได้เท่ากันและสวย นี่ก็แหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราให้จังหวะไม่เท่ากันเดี๋ยวมันจะหลุดนะทุกคนอ่าแต่ว่าถ้าเราให้จังหวะเท่าๆกันแล้วก็หมุนให้แบบอย่าให้มันหลวมนะทุกคนนี่ ชัดไม่ชัดก็ดูกันเอาเองนะทุกคนอ่า อย่าให้มันละหลวมนะครับแล้วเราก็ไปกันเลยหมุนต่อเลยเดี๋ยวมันดูว่าแตรยักษ์ของบังเอียด จะดังดีสักแค่ไหนและจะโตสักแค่ไหนอ่า นี่แหละบอกเลยว่ารู้เรื่องแน่ทุกคน นี่เรา test เสียงก่อนทุกคนเมื่อเราทำเสร็จอันแรกเราต้อง test เสียงก่อนนะด้วยการเป่า อ่าเห็นไหม ถ้าพับเข้าในมันจะดัง อย่างนี้จะทำพับออกนอกให้ดูแล้วกัน เดี๋ยว คลิปหน้าดีกว่าพับออกนอกคลิปนี้พับเข้าในไปก่อนนะ ถ้าทำหลายๆอันเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวน้องๆอาจจะเบื่อ เราก็ต่อไปเลย วิธีการต่อก็ไม่ยาก สอดอันนี้เข้าไป อันที่เราม้วนเมื่อกี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ไว้ กดตรงนี้ไว้แล้วเราก็หมุน หมุนให้มัน ให้มันตึงๆหน่อยนะถ้ามันไม่ตึงอ่ะ โอกาสจะหลุดมีเยอะน้องๆเข้าใจไหม แล้วเราก็หมุนไปเลย หมุนไปเลย แล้วมึงเงียดบอกไอ้ก่อนนะมึงเงียดหมุนผิดด้านนะทุกคนอ้าว ใส่ที่มึงเงียดหมุนผิดด้านก็มึงเงียดไม่ได้ดูไง <laughs> ที่จริงเราต้องหมุนด้านนู้นเข้า คือไม่ใช่ด้านนู้นแหละเอาด้านนู้นขึ้นบนอ่ะเพราะว่าด้านนู้นมันจะไม่ชับ คือการไม่ชับมันก็ไม่ชับทุกคนอ่าไม่เป็นไรเราค่อยมาแก้อันที่สองกัน โอเคเมื่อเราหมุนอันที่สองมันเรียบร้อยแล้วเราก็ฟังเสียงต่อ อ๋อเห็นเลยไหม ความยาวความใหญ่ของมันอ่ะ สามารถบ่งบอกได้ว่าเสียงจะดังก้องและก็ โป้งแค่ไหนนะทุกคนไปต่อ เราอยากได้ใหญ่แค่ไหนเราก็ต่อไปตอนนี้ของเงียดสองสองสองใบเลยนะ ไปต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบใบของมึงเงียดจะยาวและใหญ่สักแค่ไหนนะทุกคนอ่า เวลาเราทำแตรเราต้องทำแบบ ของแท้ครับน้องๆ ถ้าเราทำแบบไม่แท้มันก็ไม่สนุกครับน้องๆอ่าของเล่นนี้ไม่ต้องซื้อนะครับทุกคน ใครอยากมีของเล่นไว้เล่นเองที่บ้านนะครับดูกดติดตามช่องบังเอียดไว้นะครับ แล้วก็จะได้เล่นอ่าตอนนี้อันที่สามก็ยาวแค่นี้แล้วนะ ยาวกว่านี้บังเอียดแล้วนะทุกคน โอ้ยยุงก็ขยันกัดเกิน เมื่อเราได้อันที่สามแล้วเราก็สุด test เสียงอีก test เสียง โอ้ ดังเพลงด้วยสิวเอาล่ะอืมขอบจังยุงนี้ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ถ้าไม่ไปต่อก็อยู่ที่นี่แหละบังเอียดเอ้าสวย สอดเหมือนเดิมกดไว้ แล้วก็พยายามอย่าให้มันหย่อนนะถ้ามันหย่อนเดี๋ยวมันจะหลุดนะทีหลังนะทุกคน โอเคแล้วเราก็ใส่ไปต่อ พอหลังๆนี้มันก็จะเริ่มแบบ เริ่มแบบ ไม่ค่อยชับแล้วนะทุกคนเข้าใจไหมพอมันโตอ่ะมันก็จะไม่ค่อยชับเราก็ต้องวินค่อยๆนะทุกคน วินค่อยๆหมุนไปค่อยๆ โอเคตอนนี้ใบที่สี่ก็มาแล้วใบที่สี่มาแล้วตอนนี้ก็ยาวเท่านิ้วชี้สองท่อน แล้วก็มาฟังเสียงกันต่อเลยทุกคน โอ้โห ขนาดแค่ใบที่สี่ครับน้องๆมันจะดังไปถึงไหนครับนี่ถ้าถึงใบที่สิบนี่บอกเลยว่าจาดเลยครับทุกคน เออมาดิ มาดิทุกคนไปต่อใบที่ห้า ใบที่ห้า อืมบังเอียดบังเอียดเท่เกิน ใส่ขาสั้นดราม่าหรือเปล่า อย่าดราม่าพี่บังนะทุกคน บังเอียดชิวแล้วอยู่หลังบ้าน ไม่ได้ออกไปไหนนะ แต่พอออกไปทางคลิปสู่สังคมนี่เดี๋ยวโดนดราม่าแล้วบังเอียด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะทุกคน ไม่มีเจตนานะครับ นี่คือม้วนที่ห้านะทุกคนม้วนที่ห้าก็ยาว ไปต่อวังเดียง โอ้ไม่นะพระเจ้า ดังดีที่เหลือเกิน นี่คือแค่ครึ่งทางนะทุกคน เราไปต่อกันใบที่หกเลย อืมสิบใบพอนะคลิปนี้ ถ้าหลายใบน้องๆอาจจะแบบ ร้องแน่นอน มันนาน มันยาวนี่ขนาดสิบใบนะ ทุกคนก็ว่ามันยาวแล้วนะ แต่ว่าเวลาเราต่อเราต้องต่อให้ดีทุกคน ถ้าเราต่อไม่ดีมันหลุดใส่เอานะทุกคน โอเค ที่จริงอ่ะเดี๋ยวมันเห็นจะบอกตอนจบให้ด้วยนะ ว่าเป็นยังไงนะ นี่ใบที่หก test ไม่ต้อง test ดีกว่า ใบใบที่หกและเจ็ดเลยเพราะว่าถ้ามันเห็น test อยู่น้องๆก็อาจจะว่าเอ้ยมันเงีย test ทุกอันเลยนะ ไปเลยใบที่เจ็ด ใบที่เจ็ดนะครับเราคงไม่ต้อง test อยู่แล้ว แล้วเราไป test ทีเดียวกันใบที่สิบเลยนะทุกคน อันนี้ใบที่เจ็ดมาแล้วนะครับ จริงๆมันถ้ามันอยากทำแตรยักษ์จริงๆอ่ะ มันต้องใช้หลายใบมากๆใบที่เจ็ดนะครับตอนนี้ใบที่เจ็ดยาวมาแค่นี้แล้วทุกคนนี่ก็ยาวมากเลยนะจริงๆอ่ะถ้าทำแตรยักษ์นี่คือไปไกลเลยนะ ใบที่แปด ใบที่แปดแต่คือถ้าเราได้ใบโตๆอ่ะมันก็จะโตกว่านี้ทุกคน นี่คือ ก็โตนั่นแหละแต่โตไม่เยอะเลยทุกคน มันมีได้สองแบบนะครับผมทำแต่ทำจากใบอ่อนมันก็ได้นะ มันก็จะอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะสีสวยด้วย ใบที่เก้าอืม สิบใบพอดีบังเอียดตัดเก่งเกินมันกับวัดเลย โอเคใบที่เก้าแล้ว ใบที่เก้าทุกคน ใบที่เก้าไป เวลาต่อบังเอียดสอนเสมอนะครับว่าเราต้อง ใส่ให้ตึงๆนะครับให้ชับๆนะครับ ถ้าไม่ชับมันจะหลุดนะครับโอ้โหยาวมากทุกคนโอ้โห อะไรเงี้ยไม่รู้ ใบที่สิบ ใบที่สิบเอาใบนี้ดีกว่าโอเค ใบนี้ดีกว่า ไปทุกคนใบที่สิบ บอกเลยว่าคลิปนี้ล้านวิวแน่นอน เพราะบังเอียดเรามากสวย เอียดขี้โมเกิน ถ้าบังเอียดไม่โม้น้องๆก็ไม่ดูหลาเลยใช่ไหม โอเค มาดูใบที่สิบกันทุกคนเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวบังเอียดจะแนะนำนะครับเคล็ดลับนะครับ ในการ เก็บตรงนี้นะครับที่จริงอ่ะเราก็เอาสกอตเทปมาติดก็ได้แล้วก็หรือว่าจะเอายางมารัดก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่มี ในเมื่อเราไม่มีเราก็ต้องจัดอันนี้ไปก้านมัน อืมเห็นไหมทุกคนก้านมัน อืมเห็นไหม ก้านมันนะครับ สับนะครับ ไม่ได้ อือ สวย แล้วก็เราก็ตัดไอ้เหลี่ยม สวย สวยเลยทุกคน เบ็ดไม่คม อือสวย อืมพรไม่คม ปาเลยแล้วก็เราก็แทงเลยทุกคนนะ นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปนะทุกคน แทง มันก็จะอยู่นะทุกคนเข้าใจไหม เออนี่ประมาณนี้ นี่ทุกคนอ้าวหลุด ชิบหายแล้วสิบอันของบังเอียด อือหือ อือสิบหายแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปทุกคน ไม่น่าเลยบังเอียดมือ หลุดมือทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงียจะใช้เวลาในการต่อแป๊บเดียว อือหือกะว่าจะให้ฟังเสียงอันที่สิบว่ะ หลุดเสียก่อนบังเอียดบอกแล้วทุกคนถ้าเรา กุมไม่ดีนะ มันหลุดนะทุกคนเพราะว่ามันอ่อนแอนะครับเวลาเรายิ่งต่อไปเยอะมันยิ่งอ่อนแอนะทุกคน นี่ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำแข่ง แข่งกับบังหมาดนะครับเดี๋ยวก็ค่อยสอนบังหมาดกับบังฟิก นะผมแล้วก็บังรินด้วย คือบังเอียดจะ ชอบชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับชอบดันคนอื่น แต่ คนอื่น คนอื่นที่เขาแบบผู้ติดตามล้านซับอะไรแบบนี้ถ้าเจอบังเอียดผู้ติดตามแสนซับนี่เขาจะช่วยดันบังเอียดไหมนะไม่รู้เนาะ แต่บังเอียดอะช่วยดันหมดแหละไม่ว่าใครกี่ซับกี่ซับถ้ามากับบังเอียดเนาะ โอเคทุกคนเพราะว่าบังเอียดรู้ค่าของ การเริ่มต้นไงทุกคนเพราะว่าวันแรกที่เราเริ่มต้นอ่ะถ้ามีคนช่วยเราเราก็จะดีใจ แต่หากใครถือว่าเออ ไม่ช่วยเว้ย ไม่รู้แล้วแต่นะแต่บังเอียดช่วยทุกคนแหละ เพราะบังเอียดเรามาไงสวย โอเคบังเอียดจะต่อแบบรวดเร็วเลยเพราะเมื่อกี้มันหลุด นะ <coughs> ครับขอไปด้วย เมื่อกี้มันหลุดไปนะครับทุกคน มัน ไม่น่าเลยนะไม่น่าหลุดจริงๆนะ บังเอียด โอเคเนี่ยชิ้นสุดท้ายโอ้ยอีกชิ้นหนึ่ง นะครับสิบชิ้นนะครับสิบชิ้นนี่พี่บังแนะนำแบบสิบชิ้นนี่แบบไว้เล่นเฉยๆนะ ถ้าจะทำแข่งอ่ะต้องเยอะกว่านี้นะทุกคนเอาไว้ยาวแบบแล้วก็ทำเป็นโค้งแบบเขาไฟเลยนะไปดูคลิปอันเก่าของพี่บังได้นะ บอกเลยว่าสุดจัด สุดจัดจริงๆมึงจะเปลี่ยนใบน้ำเพราะว่าใบนั้นมันมันแหว่งแล้วนะเมื่อกี้มันมันหลุดนะทุกคน ใช้ใบนี้เลยใบที่สิบโอเค ทำให้ดีนะ ทำให้ดีนะนี่คือแบบใช้ความเก่งนะครับถ้าไม่เก่งคือทำไม่ได้ครับต้องน้องเข้าใจไหมอ่า จัดไปทุกคน โอเคเสร็จเอาไม้เหมือนเดิมมาทิ่มเออคราวนี้มันจะหลุดอีกไหมวะ จะใช้สูตรแบบโบราณโบราณแล้วทุกคน อือหือ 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 อือหือมันน่าจะ อยู่ไหมล่ะ ละเอียด โอเคอยู่แล้วทุกคนอ้าวไม่หลุดแล้วเกือบแล้วแต่ว่าเกือบแล้วนี่ทุกคน เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว คือแบบนี้ไม่สวยเราต้องโค้งให้มันหน่อย นี่ทุกคนอ่า เห็นไหม นี่ก็คือ แตรยักษ์ของบังเอียดที่จริงมันต้องยาวกว่านี้นะแต่บังเอียดทำแบบจิ๊บๆให้น้องๆดูก่อนแล้วเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันทุกคน มา เอาจริงนะทุกคน อันนี้เสียงเล็กนะเดี๋ยวบังเอียดจะทำเสียงใหญ่ให้ดู อ๋อทำไมไม่ใหญ่วะชิบหายแล้วทุกคน เกือบแล้วทุกคนเกือบใหญ่แล้วเกือบใหญ่แล้ว เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้มันมันดังเสียงใหญ่มาแล้วนะมันมีเทคนิคนิดหน่อย อ่าเห็นไหมทุกคน อันเดียวสองเสียงทำได้หรือเปล่า ถ้าอยากให้ใหญ่นะครับบีบท้ายตรงนี้บีบท้ายตรงนี้กว้างนะครับมันจะเป็นยังไงก็ดู เห็นไหมถ้าเราอยากให้เสียงมันดังแสบๆเราก็ต้องบีบตรงนี้ให้เล็ก เอ้าไอ้หยังวะ อ้าวไม่กลับแล้วทุกคนไม่กลับเสียงเดิมแล้วสรุปเป็นไหมทุกคน สิ่งที่บังเอียดทำดีมากบังเอียดละมากสวยฉะนั้นใครอยากให้บังเอียดทำและสอนอะไรเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้บังเอียดจะทำให้นะทุกคนบอกบังเอียดละมากสวยสำหรับคลิปนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์อย่าลืม subscribe และพวกบังเอียดเสียนทุกอย่างได้ไหมเดี๋ยวบังเอียดตัดอันนี้ก่อนทำหน้าปก เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง บังเอียดขอหน้าปกแป๊บนึง ทุกคนอืมคือ ไม่มีไม่มีหน้าปกไม่ที่แล้วทุกคนเนาะ อ่านะดูนะ หน้าปกก็เท่มากเลยทุกคนดูนะ อือหือ อือหือทุกคน หน้าปกเท่มากเลย อือหือ อ๋ออาจารย์ลังกาโอเค ก่อนไปชักอิดเลย ยังรอครับทุกคนบ๊ายบายชู